เอาเลยครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Shelter นะครับภาค 2 เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่เมืองหิมะกันดีกว่า น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ทำไมอากาศมันดูเปลี่ยนไปก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ลูกของเราตอนนี้รู้สึกว่าจะเดินไม่ได้อยู่หนึ่งตัวนี่ แสดงว่าน่าจะหิวจัดเลย เดี๋ยวผมจะต้องฆ่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวฆ่าผิด จะฆ่าไปตัวสีดำ <laughs> ไอตัวสีส้มมาแทน หลีกไปหลีกไปเดี๋ยวเราจะต้องช่วยน้องก่อน เอาไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยตายแล้วเหรอ เอาเฮ้ย ตายครับผม สรุปเลยก็คือว่าเราสูญเสียโกโก้ไปแล้วนะครับ โอ้โหเป็นความผิดพลาดแบบของผมแบบถึงที่สุดเลยครับผม ยังไงเราก็ต้องรักษาชีวิต3ตัวนี้ให้ได้ครับ โอเคกินกันก่อนเลย ตอนนี้ผมยังคงรู้สึกเศร้าไม่หายนะครับ ตอนแรกผมก็ดูแลมาค่อนข้างจะดีนะ ไม่น่าเชื่อเลยมันจะตายไวขนาดนี้นะครับ จุดที่เราจะเดินทางไปที่เมืองหิมะนี่มันน่าจะต้องเดินอ้อมไปครับ เพราะว่าทางนู้นไม่มีทางไปแล้วเดี๋ยวเราเจออาหาร กินในตัวนี้ก่อนอย่าหนีอย่าหนี ตามไปตามไปโอ้โหวิ่งแบบซิกแซกเหลือเกิน กัดมันโอเคเรียบร้อย ตามมาตามมาตามแม่มาเลยลูกเร็ว กินก่อนกินก่อน ผมจะพยายามให้ลูกเรากินก่อนนะครับ เราจะต้องกินทีหลัง ตรงนี้เหมือนจะมีของอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อเป็นแบบว่าพวก collector นะครับเดี๋ยวเส้นทางที่เราจะเดินไปก็จะลองวิ่งฝ่าทางนี้ไปนะครับ เผื่อจะมีจุดที่เราสามารถข้ามแม่น้ำไปได้ มีไหมมีไหม ในน้ำมีเป็ดด้วย เป็ดตัวแรกนี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ เป็ดหรือห่านเนี่ยน่าจะเป็นเป็ดมากกว่ามั้ง แต่ว่าตรงนี้วิ่งล้อมาได้ครับ โอเคเราใช้เส้นทางนี้แหละ แล้วก็ฝนตกลงมาแล้วด้วย อาจจะทำให้ลูกของเรานี่ป่วยได้ครับ เราจะหลบฝนตรงไหนดีเอ่ย หลบฝนใต้ต้นไม้ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะลองหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่คิดว่าคงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง พักสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเลย โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้ครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อเดี๋ยวผมจะต้องล่ากระต่ายตัวด้านหน้านี้ก่อน ค่อยๆย่องไปนะครับ โอเคจังหวะนี้แหละ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปทันไหมทันไหม ขอให้ทันเรียบร้อยครับ มาเลยลูกมาเลยกินก่อน ฟ้าผ่าไม่ต้องกลัวตราบใดที่แม่งอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะต้องปลอดภัย วิ่งกันไปเรื่อยๆอาจจะต้องอ้อมนิดนึงมั้งเนี่ย ด้านหน้ามีกระต่ายด้วยทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันไหมทันไหมโอเควิ่งมาดักหน้าเลยครับ ผมเริ่มจะรู้ทิศทางการวิ่งของมันแล้ว รอบนี้ผมขอกินเองดีกว่า ตัวเราก็หิวใช่ย่อยครับ ตามมาตามมา ตอนนี้มาครบนะครับทั้ง3ตัว ลุยต่อเลย เกมนี้ผมดูแล้วรู้สึกว่าสภาพอากาศนะครับมันจะไม่แน่ไม่นอนอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้เรามาถูกทางแล้วนะครับ ฉากโหลดของเราตอนนี้ก็หายไปตัวหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดูตอนแรกมันจะมีตัวเล็ก4ตัวแล้วก็ตัวใหญ่1ตัว มาเลยครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยเหมือนเมืองหิมะเท่าไหร่นี่ แต่ทำไมเมื่อกี้มันบอกว่าตรงนี้มันเป็นเมืองหิมะก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองคลิกขวานะครับใช้วิชั่นดูก่อน มีทางไปทางไหนบ้าง อ๋อมันมีจุดที่แบบ เป็นต้นไม้นะครับเหมือนช่วงต้นเกมเดี๋ยวทีนี้เราจะเริ่มมาหาอาหารกินก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อนี่ไงเมืองหิมะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ครับผม แต่ว่าจุดที่เราอยู่ก็จะเป็นแบบ ทุ่งหญ้าแห้งแล้งหน่อย หญ้าก็จะเป็นสีแดงหมดเลย เจอกระต่ายหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหนีอย่าหนีตามไปทันโอเค ให้ลูกกินดีกว่า เผื่อว่าลูกเราหิวมากนะครับ กินกันเลย รีบๆกินให้อิ่ม สแกนพื้นที่ก่อน ด้านนู้นมีอีกหนึ่งตัว ตัวสีขาวนี่จับง่าย ตามไปตามไป ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยครับ ตัวนี้เราต้องกินเองบ้างแล้วครับ จะได้ช่วยเพิ่มค่า stamina ให้มากขึ้น ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งอ้อมภูเขามานะครับรู้สึกว่าเราจะมาถูกทางนะครับผมรอบนี้ เดี๋ยวขอลองสแกนอีกรอบนึง โอเคใช่เลยครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับรูปต้นไม้ทางด้านนู้น มีต้นไม้อยู่หนึ่งต้น น้ำตรงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ยกินน้ำก่อน เฮ้ยมีเสียงหมาป่าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอจุดตรงนี้เหมือนจะขึ้นได้ เร็วเร็วเร็วลูกเราเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นตรงนี้ก่อน ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วครับผม กระโดดขึ้นเร็วกระโดดขึ้นเร็ว ขึ้นไปขึ้นไป ทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับต้องซ่อนตัวก่อนครับผม ซ่อนก่อนซ่อนก่อน อุ้ยมันเข้ามาแล้วโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะกัดลูกเราตายนะครับ โอ้โห พอมันฆ่าตายมันก็หนีไปเลยครับ เร็วมาก เราน่าจะสูญเสียลูกเราไปหนึ่งตัวครับปกติมันต้องกระโดดขึ้นไปได้นี่หว่า ทำไมมันกระโดดขึ้นไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ากระโดดได้แล้วก็รอดปลอดภัยไปแล้วเนี่ย อ๋อหรือว่าเป็นตรงนี้โอ้โหผมไปกระโดดผิด มันก็คล้ายๆกันไงเหมือนมันจะกระโดดได้ทั้งคู่แต่ว่าดันไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นรอบ2นี้อาจจะง่ายขึ้น แต่ที่รู้ๆก็คือว่ารอบนี้เราสูญเสียนะครับลูกเราไป2ตัวแล้ว อย่างน้อยๆก็ต้องช่วยมันรอดได้สัก2ตัวครับไปกันต่อเลยดีกว่า เราต้องรีบเดินทางให้ไวมากขึ้นแล้วก่อนที่ลูกเราจะตายหมด เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาล่าอาหารให้ลูกเรากินแล้วครับด้านหน้ากระต่าย1ตัวครับผม วิ่งไล่ไปวิ่งไล่ไปอย่าหนีอย่าหนี กลับมาโอเคเรียบร้อย เร็วเร็วเร็ว รู้สึกว่าอากาศจะเริ่มเย็นนะครับหายใจเริ่มมีควันออกปากแล้ว เราจะต้องรีบไปนะให้ถึงจุดที่พักก่อนที่มันจะมืดเวลาดูฉากโหลดนี่ก็รู้สึกว่าเศร้าเนี่ย <laughs> เศร้ากว่าเดิม ตอนแรกมา5ตอนนี้เหลือ3รู้สึกว่าจุดที่เรามาตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเริ่มเกมมานะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบพวกกระต่ายมาเกิดเยอะขึ้น ทีนี้ก็ได้เวลานะฟาร์มเนื้อกันดีกว่าให้ลูกเรากินแบบเยอะๆหน่อย มันจะได้โตไวๆ เราจะปักหลักนะครับอยู่ตรงนี้ชั่วคราวด้านหลังนี้ยังมีอีก4ตัวจัดการตามล่ามันก่อน กินให้อิ่มกินให้อิ่มโอเคได้มาแล้ว ตัวนี้ขอกินเองบ้าง หิวเหมือนกัน กินไป เรียบร้อยครับ หมดหรือยังเนี่ย ยังไม่หมดนะครับด้านขวาอีกประมาณ3ตัว ล่าต่อ จะหนีเหรอจะหนีเหรอ จะหนีไปไหนเรียบร้อย เดี๋ยวมาให้ลูกกินก่อน นี่เลยกินเลยลูกกินให้อิ่ม มีอีกไหมมีอีกไหม เข้าไปในป่านะครับมีเป็ดด้วยนี่หว่า ไล่ตามเป็ดจะทันหรือเปล่าเนี่ยเป็ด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  อุ้ยติดต้นไม้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตามไปตามไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอากระต่ายก่อนแล้วกันโอ้โหไม่ทันเป็ด เป็ดไวมาก เดี๋ยวตัวนี้ขอกินเองแล้วกันครับ ผมจะลองเพิ่มค่า stamina แบบให้เต็มวงกลมนี้ดู ว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า ด้านหน้ามีเป็ดกับกระต่ายขอเป็ดหน่อยเถอะ เป็ดนี่ตามยังไงก็ไม่ทันเลยเผื่อมันจะแบบ ให้ค่าอาหารเยอะนะครับจะบินหนีจะบินหนีจะบินโอ้โหเรียบร้อยข้ามมาได้แล้วไม่ทันเราตัวนี้แหละเจ๋งจริง กินเลยกินเลยเร็ว มากินด้วยกันมากินด้วยกัน เดี๋ยวให้ลูกกินก่อนนะครับ เราเป็นแม่แล้วต้องกินทีหลัง กินไปกินไป เผื่อเวลามันกินเป็ดอะไรพวกนี้มันแบบจะโตไวขึ้น ด้านหน้ายังมีกระต่ายอีก4ล่าต่อเลยครับ วันนี้จะเป็นวันแห่งการล่า จะหนีไปไหนโอ้โหไวมากเรียบร้อยครับเสร็จเรา เข้ามาอยู่ในป่านี่จะเล่นยากนิดนึง กินไปกินไปทีนี้ตัวต่อไปที่ผมจะล่าก็จะเป็นกวางนะครับ มาดูกันว่าผมจะล่ากวางได้หรือเปล่า รู้สึกว่าด้านหน้านี่จะมีกวางเยอะเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะต้องเตรียมค่า stamina นะครับให้พร้อมก่อน standby เอาไว้ ผมดูแล้วมันน่าจะมีอยู่แค่4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องจัดการตัวที่เผลอจริงๆ ไอตัวนี้ยังไงก่อนที่เราจะล่าก็ต้องค่า stamina นะครับเยอะหน่อย ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวนะครับค่อยๆย่องไปก่อน ย่องไปย่องไป ย่องไปทีละนิดทีละหน่อย มันยังไม่เห็นเรานะครับ ย่องไปเรื่อยๆย่องไปเรื่อยๆ จะได้ไหมจะได้ไหม โอเคจังหวะนี้เลยครับไล่ตามเลยครับผม ต้องทันต้องทัน ทันแน่นอนทันแน่นอนเร็วอีกนิดเดียวจะทันแล้วจะทันแล้ว กระโดดตะปบเรียบร้อยครับเสร็จเรา โอเค กว่าจะล่ากวางได้นี่แบบโอ้โหยากอันนี้กวางตัวแรกที่ผมล่าได้นะครับ ตอนนี้ลูกเรากำลังกินอยู่แบบอิ่มหนำสำราญ สามารถกินด้วยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ค่าเกจ stamina ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะใช้ได้ เรียบร้อยครับผม ยังมีให้เรากินอีกไหมเนี่ย พอเล่นไปเล่นมามันก็เดินมาวนที่เดิมนะครับ มันน่าจะมีแผนที่อยู่แค่ประมาณ 3-4 จุดแค่นั้นเองครับผมสำหรับเกมนี้ หลักๆเลยก็จะต้องทำการล่าเนื้อล่าหนังนะครับมาให้ลูกของเรากินนั่นเอง เอาเลยครับตอนนี้ลูกของเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห น่ารักมากมาย เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับจนโตเลยครับ สุดยอดสุดยอด แล้วตอนนี้มันจะช่วยเราล่าได้หรือยังเนี่ย ผมดูแล้วตัวใหญ่เท่าเราเลยนะเนี่ย เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตะปบตะปบเร็วตะปบเร็ว อย่าให้มันหนีตามไปตามไป โอ้โหช้าไปนิดนึง เร็วเร็วเร็วเฮ้ยลูกเราไวกว่าเราอีกครับผมจัดการเลยลูกจัดการเลยลูกเร็วตามมันไป จะเลี้ยวกลับทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โหโอ้โห รอดไปได้ครับ เอาแต่ได้กระต่ายมา กระต่ายวิ่งเข้ามาหาผมเองนะเนี่ยเดี๋ยวขอกินก่อน พอลูกเราตัวใหญ่แล้วมันดูแบบน่าเล่นมากขึ้น แต่อยากจะให้มันช่วยเราล่าได้ครับน่าจะมันกว่านี้ หาก่อนมีอะไรกินบ้างไหม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ มีอาหารให้เรากินเยอะดี ล่ากวางต่อดีกว่า รู้สึกว่ากวางจะหายากเหลือเกินนะครับเดี๋ยวล่ากระต่ายแทนดีกว่า ด้านหน้านี่มีอยู่หลายตัวตามไปตามไป จะหนีเหรอจะหนีเหรอเอาไอ้ตัวสีขาวนี่ด้วยกัน สีขาวง่ายกว่าครับ กระโดดตะปบไปอู้ไม่ทันนิดเดียวนิดเดียวแล้วเรียบร้อย ให้ลูกกิน โตขนาดนี้น่าจะล่าเองได้แล้วนะยังต้องให้แม่ล่าอยู่ ไม่ว่าลูกเราจะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ จะเติบโตเพียงใดแม่ก็ยังมองเราเป็นเด็กอยู่ดีนะครับ ด้วยความรักที่มีนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมที่แบบให้ข้อคิดดีๆเยอะแยะมากมายครับผม แฝงอยู่ตลอดทั้งเกม ไปกันต่อแล้วก็ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างนึงนะครับว่าเราสามารถที่จะสู้กับหมาป่าได้หรือยัง เพราะว่าเราใหญ่ทั้ง3ตัวแล้วนะครับ เพราะตอนแรกเรามาแบบลูกเรายังเล็กอยู่ไง โอเคทีนี้ก็กินกันเลยเหมือนลูกเราจะข้ามมาได้ด้วยนี่แต่ไม่ยอมกินมีอะไรติดคางมันมาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ แต่ว่ามันไม่ยอมกินนะครับ ทีนี้ก็มาทางด้านนี้ต่อเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เมืองหิมะนะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองหิมะแล้วครับรู้สึกว่ามารอบนี้นี่ทุ่งหญ้าจะเป็นสีเขียวขจีนะครับสวยงามมากขึ้นครับผม มีอะไรให้กินบ้างไหม รู้สึกว่าจะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ โอเคเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะเจอกวางนี่ ด้านหน้ามีกวางนี่ครับ รอบนี้ต้องล่ากวางให้ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเรื่อยๆค่อยๆย่องไปครับกวางมี2ตัวครับผม ถ้าเกิดว่าช่วยกันล่านี่รับรองว่าสำเร็จแน่นอน แต่ลูกเรานี่จะเดินไวกว่าเราเยอะเลยนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ รอจังหวะรอจังหวะ โอเคไปลุย เอาไปตัวด้านขวานี่ดีกว่า ด้านขวานี่ช้ากว่านะครับ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า โอ้โหเลี้ยวอีก นิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วตะปบไปตะปบเรียบร้อยครับทันพอดีเสร็จเรา โอเคมากินกันเลย รอบนี้อิ่มแน่นอน เดี๋ยวขอกินด้วย โอ้เวลาล่ากวางได้นี่รู้สึกดีใจตอนนี้ผมเจอกวางอีก2ตัวแล้วนะครับอยู่ทางด้านหน้าครับผม อยู่ไม่ไกลจากจุดแรกเท่าไหร่เฮ้ยเมื่อกี้ลูกเราข้ามกระต่ายมาครับ แสดงว่ามันช่วยเราล่าได้ โอเคเดี๋ยวย่องไปครับ เสร็จเราแน่นอน รอสัญญาณรอสัญญาณ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอเคจังหวะนี้แหละพุ่งเข้าชาร์จเลยกระโดดโอ้ยไม่ทัน จะหนีไปไหนตามไปตามไป ใกล้แล้วใกล้แล้วกระโดดตะปบกระโดดตะปบโอ้ยเลี้ยวยาก เลี้ยวยากเหลือเกินกันบังคับเมื่อกี้เกือบจะได้อยู่แล้ว ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยครับผม เสร็จเรา ทีนี้ก็มากินกันเลยแล้ว กินกันให้อิ่ม เดี๋ยวค่อยไปหาอีกหนึ่งตัวว่ามันยังอยู่หรือเปล่า กินไปกินไป ตัวเดียวนี่เพิ่มค่าความหิวกับค่า stamina เยอะเลยนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนลูกเราไปคาบอะไรมา ไปได้อะไรมาไปได้ตั๊กแตนมานะครับผมโอ้ เดี๋ยวกินตั๊กแตนดูดิ stamina ขึ้นมานิดเดียวเอง ล่าต่อล่าต่อตอนนี้วิ่งไปวิ่งมานะครับผมมาเจอกลุ่มกวางแบบว่าค่อนข้างเยอะๆเลยครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า5ตัวนะครับผมตอนนี้ มีเขาด้วยครับชุดนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไวกว่าชุดแรกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะย่องนะครับผ่านหญ้าตรงนี้ไปมันจะได้ไม่เห็นเราครับ ค่อยๆย่องไป เอาแค่ตัวเดียวก็พอลูกเรามันไม่ค่อยช่วยล่าไงโอเค วิ่งตามเลย ชุดนี้วิ่งไวครับเป็นกวางตัวผู้แน่นอน เอาตัวด้านซ้ายโอ้โหดันไปได้กระต่ายมาทิ้งไปก่อน พลาดเลยครับ เกือบจะได้อยู่แล้วเนี่ย ทันไหมทันไหมแล้วนิดเดียว ขอให้ทันขอให้ทันกระโดดตะปบโอเค เรียบร้อย โอ้โหเกือบไม่ได้ดันไปแบบกระต่ายวิ่งตัดหน้านะครับผม ถ้าเราไปคาบกระต่ายมาเราจะตะปบมันไม่ได้มั้งผมคาดเดาเอง ทีนี้อยากจะเป็นอาหารพี่ใช่ไหมรอบนี้รอบนี้อย่าหนีดิ เมื่อกี้เวลาล่ากวางนี่แบบมาขวางเลยเกินโอเค กินต่อเลย กวางหมดแล้วเหรอเนี่ย ผมชอบเวลากินกวางนะครับขึ้นเยอะดีเฮ้ยฝั่งนู้นมีอีก ฝั่งนู้นมีอีกประมาณสัก 2-3 ตัวได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้วิ่งไปเรื่อยๆก่อนเอาเฮ้ยไปได้กระต่ายมาตอนไหนเนี่ยไม่ทันได้ดู กินเพิ่มค่า stamina เต็มเลยครับ เฮ้ยอยู่ดีกวางก็วิ่งหนีไปเลยเนี่ย แล้วก็บรรยากาศเริ่มมืดลงนะครับเฮ้ยหมาป่าออกล่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันจะมีจุดหนึ่งที่แบบขึ้นไปหลบได้ครับ ตรงไหนเอ่ยเร็วพวกเราตามมาเร็ว น่าจะเป็นอันนี้ครับ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนโอเคขึ้นมาก่อน ถ้าอยู่ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัย เราจะรอดไหม ตอนนี้ฤดูกำลังจะเปลี่ยนไปนี่ครับ พวกหมาป่ามาแล้ว มันขึ้นไม่ได้หรอกโอ้โหจ่าฝูงมันเป็นตัวสีขาวนี่ อย่าลงไปอย่าลงไป ตอนนี้เรากำลังโดนล้อมนี่ครับ ขึ้นไม่ได้หรอกเพื่อน ต้องรอก่อนโอ้โหโคตรน่ากลัว สงบเอาไว้สงบเอาไว้ลูกๆ แล้วอย่างนี้เราจะรอดเหรอเนี่ยถ้ามันล้อมอย่างนี้ก็ไม่มีทางรอดอย่าลงไปอย่าลงไป ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็ไปเอง มันขู่เราเต็มที่ครับ เมื่อกี้ตอนที่ลูกเราตายนะครับตัวที่3อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะหลบตรงไหนได้ก็ไปปั้มกระโดดนะครับจุดนั้นอยู่ บางจุดมันก็ขึ้นได้บางจุดมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับโอเคตอนนี้ไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปกันต่อเลย วิ่งเลยตามไปกัดมันดีกว่าจะหนีไปไหนแล้วเพื่อนมาดิ พอเวลาหมาป่าไปนี่ท้องฟ้านะครับกับบริเวณต่างๆนี่จะสดใสสว่างสวยงามเลยทีเดียว ไปต่อไปต่อ ทีนี้เป็นตาเราล่ามาแล้วเมื่อกี้เราถูกล่า <laughs> รอบนี้เราล่าเองบ้าง กระต่ายกระต่าย ทันไหมทันไหม โอ้โหซิกแซกเหลือเกิน เดาทางยากครับไอตัวนี้ไอตัวนี้เล่นแง่มากเลยเนี่ย จะได้กินหรือเปล่า ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาโอ้โห <laughs> กินยากเหลือเกินกินยากจนท้อเนี่ยกระต่ายตัวเมื่อกี้นะครับผมพลาดไปแต่ว่าไม่เป็นไรด้านหน้าเรามีกวางอยู่ครับผม รอบนี้ละอิ่มแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆเรื่อยๆมันเสร็จเราแน่นอน เตรียมพร้อมลุย อุ้ยไอตัวนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตะปบตะปบไปตะปบไปเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับผม ทีนี้ก็กินกันเลย อิ่มแน่นอน เดี๋ยวจะได้ไปกินกระต่ายกันต่อ ไอ้นกที่บินนี่กินได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะกินไม่ถึง ต้องรอมันลงจอดแล้วมั้งเอากระต่ายนี่แหละ ไอ้สองตัวด้านหน้านี่ต้องเสร็จแน่นอนหนึ่งตัวชัวร์ๆข้ามมาข้ามมาข้ามมาเรียบร้อยครับ ตัวนี้ให้ลูกกิน กินไปเลยลูกเต็มที่ กินไปกินไป ระหว่างนี้ก็สแกนต่อเลยโอ้ยังมีอีก3ล่าต่อ วันนี้จะสวมบทวิญญาณนักล่าครับเรียบร้อยได้มาแล้ว กินเองบ้างนะครับ ยิ่งมีค่า stamina เยอะเราก็ยิ่งล่าง่าย ลุยกันรัวๆตัวนี้เสร็จแน่นอน อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ดักหน้าไว้ก่อนเลย อุ้ยทำไมตัวนี้วิ่งไวจังเลยเนี่ย speed แต่ละตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับบางตัวก็ไวมากบางตัวก็ช้า ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยจุดตรงนี้มันไม่มีแผนที่บอกนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะไปได้ครับผม เป็นเหมือนภูเขาหิมะขึ้นไปอ่ะ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ สงสัยจะขึ้นไม่ได้มั้ง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมาสำรวจดูก่อนเฮ้ยกวางกวางกวางเจอกวาง ตามไปตามไป น่าจะทันอยู่ ต้องเดาใจมันครับว่ามันจะไปทางไหนกระโดดตะปบโอเคเรียบร้อย พอดีเป๊ะเลย คาบกวางมาได้หรือเปล่าเนี่ยคาบไม่ได้ต้องกินในนี้เลยครับ กินกันเลยกินกันเลย โอ้ได้ค่า stamina มานิดเดียวเองแต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้อยู่ดีๆบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ที่พื้นกลายเป็นสีแดง แห้งแล้งมากๆเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ แล้วก็มีดนตรีเศร้าๆมาด้วย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย คือผมไม่สามารถกดวิ่งได้เลยครับ มันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างแน่นอน ผมเริ่มมีความรู้สึกแบบทะแม่งทะแม่งเลยครับตอนนี้แล้วทำไมลูกเราไม่ตามเรามาเนี่ย ตามมาสิตามมาสิ เป็นอะไรเหรอ ลูกเราทั้งสองตัวนี้แบบยืนนิ่งเลยครับไม่ตามมาสักตัวหนึ่ง ทำไมมีอะไรก็บอกมา ตามมาตามมาเร็ว เอาเฮ้ยเดินหนีเลยครับ ทำไมถึงเกลียดแม่ขนาดนี้ล่ะลูก แม่เราก็อุตส่าห์แบบตามใจอย่างดีนะครับ ลูกก็ค่อยๆเดินจากไปอย่างช้าๆวิ่งหนีไปแล้วนี่โอ้โห น้ำตาจะไหลครับผม มันคล้ายๆกับแบบชีวิตคนเราที่แท้จริงเลยนะครับ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกแบบหลายๆคนได้ครับพอถึงเวลาหนึ่ง ลูกๆก็ออกจากบ้านไปครับทิ้งให้แม่ต้องอยู่แบบ ลำพังเดียวดาย อย่างน่าสงสารนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ แม้ว่าจะไม่มีลูกๆแล้วแต่เราก็ต้องอยู่ต่อไปครับผม แล้วทีนี้ผมจะไปทางไหนดีเนี่ย ชีวิตมันแบบ เศร้าสร้อยเคว้งคว้างไปหมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปทางด้านนู้นก็แล้วกันนะครับ จุดที่มีต้นไม้หนึ่งต้น ที่เดิมที่เราเริ่มเกม ไปนอนตายแบบสงบสงบตรงนั้นดีกว่ามั้งตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศในเกมจะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับเปลี่ยนจากความสดใสนะครับเป็นความเศร้าเลยครับผม ชีวิตที่ต้องเดินคนเดียวตามลำพังนี่ครับแถมฝนยังมาตกอีกเราจะต้องพาแม่แมวนะครับ มานอนอย่างสงบในนี้นะครับผม จุดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคเข้าไปเลย ในเมื่อไม่มีใครเราก็ต้องแบบอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนอนแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นกัน จริงๆแล้วลูกนะครับสองคนดูแลแม่ก็ได้ไม่น่าจะทิ้งแม่ไปเลย รอดไหมรอดไหม มีลักษณะคล้ายๆกับ ดวงดาวหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นดาวนะครับเสียงดาวกระซิบเราอีกแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า เป็นดาวคล้ายๆกับช่วงต้นเกมนะครับโผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ คงจะต้องวิ่งตามดาวไป วิ่งตามไปเรื่อยๆเลยครับผม มาดูกันว่าดวงดาวเหล่านี้นะครับจะนำพาเราไปที่ไหน บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบนะครับผมเงียบมากๆเลย รู้สึกวังเวงมาก ตอนนี้หลังจากที่วิ่งตามมาเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับซอกภูเขานะครับผม แล้วก็ตัดฉากไปที่ใดสักที่หนึ่ง เฮ้ยมันมีตัวใหม่ขึ้นมานี่ ลักษณะมันคล้ายๆกับแมวนะครับตัวใหญ่ คงจะเป็นแมวตัวผู้แน่นอนเลย โอเค มาถึงที่ไหนสักแห่ง มีลักษณะคล้ายๆกับพวกหิ่งห้อยนะครับหรือว่าเศษใบไม้ลอยอยู่ น่าจะเป็นเศษใบไม้มากกว่า มาดูกันว่าเราจะเจอตัวอะไรนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยอะไรอะไรดำๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจอแมวครับผม น่าจะเป็นแมวตัวผู้มั้งเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็แบบไม่ได้อยู่เดียวดายเลยครับ เรามาเจอเนื้อคู่นะครับผมเฮ้ยเจ๋งว่ะ มันก็เปลี่ยนแบบความเศร้าของเรานะครับให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมา ในยามที่เราไม่มีใครนะครับแล้วก็ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รักเราแบบแท้จริง ตอนนี้ระหว่างที่เล่นอยู่นี่แบบบอกได้เลยครับว่าน้ำตาคลอนิดนึง มันทำเกมมาคล้ายๆกับลักษณะชีวิตจริงของคนเราครับเป็นเรื่องจริงที่เราสามารถ มองเห็นได้ทั่วไปอ่ะ ไอเรื่องของลูกที่ทิ้งพ่อแม่ไปนะครับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบายพวกเนี้ย โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดจบของเกมเลยครับ เป็นการจบแบบ happy ending นะครับ แล้วก็เกมนี้ได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ รู้นะครับค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นลูกนะครับที่ทอดทิ้งพ่อแม่ไป แล้วก็ปล่อยให้พ่อแม่นะครับอยู่อย่างลำบาก บางทีก็อาจจะปล่อยให้แบบแก่เฒ่าแล้วก็ตายไปเลยครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายังมีโอกาสแล้วเราได้เห็นเกมนี้ครับ ให้เราคิดให้เยอะๆว่าท่านไม่ได้อยู่กับเรานานครับคิดถึงตอนที่เรายังเด็ก ท่านเลี้ยงเรามาครับผม จะกี่คน แม่และพ่อก็เลี้ยงเราได้ครับแต่ลูกทั้งหมด 5-6 คนเนี่ยบางทีทิ้งพ่อแม่ไปเลยนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เราสามารถเห็นได้ในปัจจุบันนี้เลยครับผม ก็ขอฝากข้อคิดตรงนี้ไว้สักนิดนึง นะครับ เอาเลยครับรู้สึกว่าหลังจากที่เราจบเกมนะครับเราจะสามารถเลือกเล่นเป็นลูกที่รอดชีวิตได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่เราเล่นไปก็รอดมา2ตัวนะครับมีวากี้กับ โบวานะครับผม แต่ผมจะขอจบนะครับซีรีส์ของ Shelter 2 ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อาจจะไม่มีภาคต่อเลยครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับใน part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ